สวัสดีครับ พบกับรายการ Joker Lock Channel นะครับ อยู่กับเกม Terraria คืนแรกทำไมครับหลายทีแล้วมัน fail ขี้เกียจเบื่อ งอน เออ เออ อ่ะ ไม่เอาจะทำใหม่ delete อะไรเดี๋ยว อันเนี้ยกากากลบไปเลย อ่าเขียดโบ หัว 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 โอ้เราต้องรอทำหนึ่ง เอฟ โฟร์ ดีกว่า ไม่เอาอะ ทรงนี้แหละ เออ อ่อมมันเยอะเลย อ๋อ หัวม่วง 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 เออ นี่แหละ อย่างเงี้ยแหละ หล่อ เอาขาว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 ทำไงอะ ขาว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 อะขาวขาว ขาวขาวทำไงวะ ลด ลด เหี้ย แม่งผิวเหี้ยเนี่ย เอ้ย เราไม่พูดคำหยาบ พูดไปแล้วเยอะ ช่างแม่งอะ ไม่ใช่ ไม่ใช่มาริโอ ใส่ใจเลย อ่า สีอะไรอะ สี สีอะไรเนี่ย สีขาว เออ ทำขาว ชุดขาว ขาว ขาว สีขาว กางเกงดำ เฮ้ย ดำไม่ได้ดิ เอากางเกงน้ำเงิน มันจะแหลกอะเปล่าอะ นั่นแหละคือปัญหา เราสร้างความสุขใช่ไหม ยังไงวันนี้ฉันเอง โอ้ลาวอะ ไปละ เฮ้ย ไปเลยสร้างเลย หยุดแล้ว อะไรเนี่ยกู อ่า รหัสส่วนตัว เฮ้ย ทำไม ตัวหนังสือเป็นตัวนี้อะ <laughs> อะไรไม่รู้ลบแล้ว เจ เค อาร์ World เรียก Joker Lock World Joker Lock World World เขียนไงวะ World World Yeah ไหนอะเนี่ย Joker Lock World <laughs> ชื่อโคตรเท่ เคยจะมองตกเชิญคนสำคัญ นี่ฉันเสียใจ ไม่มีเธอแล้ว แหลกไหม เสียงซาวดังไปไหม ไม่ตก Yeah เมื่อกี้ไม่ตก ตัดไม้เป็นอะไรที่ง่วงมาก เห็ด โอ้ยเกรดไม้สูงเลยว่ะ เจ็ด เฮ้ยหอย ช่วงแรกอยากได้ไห เห็นไหม เห็นไหม อุ๊บอ้าวเหี้ยตก อ๋อกูว่าฮึบซะเท่ อึ๊บ เอาแล้วเพื่อนกูมันจะมาได้ไหมเนี่ย ช่างมันเดี๋ยวค่อยทำทางให้มัน ต้องทำทางให้มันผมเคยแล้วปล่อยแม่งอยู่งั้นอะแม่งก็ไม่มามาไม่ได้ ต้องไปทำดินให้แม่งมาโอ้รำคาญมาก ดอกมาก อึ๊บ ไปขึ้นข้างบนดีกว่า โอ้ยโคตรอุดมอะ โคตรโน้ตอะ โอ้ดูดิโคตรโน้ตอะ โอ้โห โอ้โอ้ ไม่มี seed แล้วจะใช้ได้ไหมเนี่ย หา seed ดาบ สลามปลาแหม งอนเหรอวะ สลามหายไปไหนไม่รู้ I wanna pay for to let you go oh, oh, but if I play for you When I for me let you go ครับ อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ อ่านไม่ออก Wooden Platform อ่ะ Wooden Wooden Platform เย้เจอแล้ว เป็นที่หลายคนเกลียดและหลายคนต้องการ เก็บ seed ก่อน ฟัน ฟัน ฟันหญ้าได้ seed seed เอามาทำอะไร เอามาทำงี้ แบ่ง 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 เป่า เป่า ท่านเป่า แบ่งกัน แบ่ง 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 เอ้ย เหี้ยนึกว่าตายแล้ว เหี้ย เหี้ยแล้ว กัมมา ตายเหรอ ไม่หรอกกินแม่งเลย ใช้นี้ดีกว่า เพื่อความปลอดภัย โอ้ใช้นี้แม่งง่ายกว่าเยอะเลย มานั่งแทงแม่งโคตรน่าหักเลยควงสวิงดีกว่าเยอะเลย แล้วกูจะวิ่งไปไหนวะเนี่ย วิ่งมาได้แหลก กลับได้ละกลับได้ละ กลับได้ละกลับได้ละ ไปกลับกลับ เป็ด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  กูจะล็อกไม่ได้วะกูจะเดินชนมึงไม่ได้วะ แหนมันโปรโตไทป์อ่ะโอ้โห เดินชนแหลกลานมึง ใช้ท่าเกาะโอ้โหโดนชนแหลกลานมึงโหโหดอ่ะ หนุกอ่ะโปรโตไทป์ อย่างมันอ่ะ กระป๊อปคอร์น เธอนั้นจะต่างกันสักเท่าไหร่ แต่ก็รู้ลึกๆข้างในใจเรานะ ฉันก็คู่กับเธอต้องมีเธอกับเธอเท่านั้น ค่ะ ให้เราได้เดินต่อด้วยกันฉันก็คู่กับเธอ เธอคู่กันเสมอตลอดจนนิรันดร์นิรันดร์นิรันดร์ เออ มันไม่มีอะไรแจ่มว้าวเท่านะอันนี้ละ มันจะเจออะไรเยอะไปละ มันจะเจอเยอะไปละ แตกต่างกันสักเท่าไหร่ อ๋อขุดมันอะ โอ้อย่างมันอะโอ้โอ้ โอ้ โปะ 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 โปะโปะ โปะ โปะ เยี่ยมเลย เฮ้ยคืนแรกอะมืดยังอะเราลงถ้ำแล้วอะอะไรอะ เฮ้ยมันไม่ใช่คืนแรกแล้วเนี่ยเราคืนแรกเราต้องสร้างบ้านดิ โหเราล่อแม่งครับมันคืนไม่ไม่ใช่คืนแรกอะเนี่ย อ๋อ กูนี่ทางเข้าบ้าน ทางเข้าบ้านมีสองทาง อ๋อนี่ทำโต๊ะ ทำโต๊ะ workbench ทำก่อน เนี่ยบ้านผม อืม ไอ้นั่นปล่อยแม่งไป ฉันไม่สนใจฉันเป็นซูเปอร์แมน เดี๋ยวไปสร้างบ้านให้ข้างนอก ก็มาเพื่อนกูเธอเท่านั้น รักจากเธอเท่านั้น เรื่องของเรื่องคือจะสร้างบ้านให้นั่นอ๊ะ แจ่ม แจ่ม แจ่มว้าวนะบัดนาว อุ้ยแมงกะพร แมงกะพร เชียกหายแล้วไอ้เฮียนั้นก็อยู่กูไม่กล้าขึ้น มืดแล้วโลก โลกมืดครึ้มแขนขาเริ่มเย็น And I want น้ำชมให้ว่าน้ำชม yeah I'm be the one that can some man I but I got not boy the man my boy my boy my one my boy ไม่เอาก็ไม่ต้องเอาสร้างให้แค่เนี้ยอ่ะ อ่ะเนี่ยกูจะให้มึงแค่เนี้ยอ่ะ จะอยู่ไหมไม่อยู่อ่ะแม่งเล็กไปอ่ะเนี่ย โอ้ดุไปวะ ที่ทุบเฟอร์นิจงเฟอร์นิเจอร์อะไรเอามาไหมเออทำอย่างงี้ดิ เอ็น พี ซี เอ้ยกูต้องมานั่งสร้างบ้านให้มึงใช่ไหม ไม่สร้างบ้านบ้านให้มึงกูมึงก็ไม่ช่วยกูใช่ไหม เออแจ่มว้าว แจ่มว้าวนะบัดนาว แต่กูจะอยู่บ้านมึงอ่ะเพราะมึงบ้านมึงแจ่มว้าวนะบัดนาว อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่รู้วะ ปักไฟอ่ะ ที่รู้กูต้องปักไฟ แล้วก็วางโต๊ะ วางเก้าอี้อีอีวางงี้อ่า เรายังไม่ลืมการวางเก้าอี้นะ อ่า อยู่ได้ไหม มาดิอันนี้มันชื่ออะไรวะไม่รู้ เอ้า มันสำคัญเท่าชีวิตเลยนะเว้ยเงินน่ะอยู่ได้ แต่มันอยู่ไหนเท่านั้นเองทำบ้านให้มันละเราไปทำบ้านให้เรามั่งดีกว่า บ้านเราใหญ่กว่ามันน่ะเออบ้านเราชนะ เนี่ยบ้านเราชนะบ้านเราใหญ่กว่า เห็นว่าบ้านเราชนะบ้านเราใหญ่กว่า แจ๋วเลยใช่ไหมล่ะ รู้ต้องมีคนชม มันแจ๋วมากอ่ะโอ้ไม่อยากจะคุย นี่ต้องทำประตูด้วยเห็นไหม เนี่ยแล้วก็หยิบประตูขึ้นมาเนี่ยแล้วก็วางตรงนี้เห็นไหมนะ เห็นไหม Shine light and the diamond Shine light and the diamond แล้วเราจะขึ้นไปยังไง เราไม่ใช่เศรษฐีเราจะขึ้นไปยังไงแล้วเราก็ต้องทำทางขึ้นแล้วมันจะถึงขึ้นได้ แล้วก็ต้องวางอย่างนี้พอเรานั่นอะไรเสียงดาวตกนั่น แต่ดาวมันอยู่ไหนนะเสียงดาวแต่ไม่ได้ยินเสียงมันนะมันเป็นเสียงดาว แต่ดาวมันตกอยู่ตรงไหนเราเราไม่ได้ปักไฟไว้อะไรเลย มันจึงมืดตื้อๆแล้วมันจะเปิดตื้อตืดแล้วมันเลยตื้อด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 ื้อตื้อดื้อ เจาะ แล้วเราก็ต้องมาครับ อะไรเขาเรียกว่าอะไรวะเตา แล้วเราต้องมาคราฟเตา เราต้องเข้ามาที่เตาแล้วเราก็คราฟเตาแล้วเราก็ต้องวางเตาไว้ตรงไหนก็ได้เราจะวางไว้ตรงนี้เพราะแม่งเจ๋งอะ แต่ที่เรารู้คือเราไม่ได้ลงไปสำรวจข้างล่าง ตรงนี้เพราะมันไม่ใช่วิธีสำรวจทำที่ดี ปล่อยให้มันเคาะไปเพราะมันอยากเข้ามาไงก็เราไม่ให้เข้าก็กูล็อก กูจะสร้างอันนี้แล้วมันจะสร้างยังไงแล้วมันก็ต้องคลิกไปก็ต้องได้สามอันถ้ามันเป็นไม้ครับ มันก็จะทำได้ แต่เราจะทำยังไงเพราะมันไม่มีอะไรเลยแล้วมันจะทำอะไรมันจะทำยังไงเพราะมันไม่มีอันนั้นแล้วมันจะทำยังไงเราต้องการอะโต๊ะ โต๊ะที่มันต้องทำไม่ได้แล้วมันจะทำอันนี้ได้แล้วมันจะอะไรข้างได้ด้วย ลืม นี่วิธีแห่งความล็อกอืม อืม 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 อืมอืมอืม เอ้ยเอ้ยอะไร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 หูมาตีกูสิบห้าเลย นั่นนั่นนั่นไม่ได้ปิดประตูข้างบนมาโอ้ปิดแล้วโชคดี ยิก โอ้โหกระเด็น เราต้องมาทำที่คืน กูเอกราช เมื่อไหร่มึงจะตายวะเฮ้ย เร็วปิด ข้างบนข้างบน อืมแจ๋วแจ่มว้าวเลย แจ่มว้าวนะบัดนาว เหลือเจ็ดนัดไม่สู้มึงหรอกควาย ระหว่างรอเช้าเราขอเข้าไปเลย เพื่อความอนามัย นี่เพื่อความแจ่มว้าว และน้ำบัดนาว อุ้ยเฮียตกชิบหาย ตื่นเต้นเลยเนี่ย ตกออกจะบ่อย กูตกออกจะบ่อยแล้วกูจะตื่นเต้นทำไมแล้วกูจะตื่นเต้นทำไมแล้วกูจะ อันนั้นเราอย่าไปยุ่งเพราะมันคืออะไรก็ไม่รู้เราอย่าไปยุ่งแล้วเราเจออะไรวะ มันคืออะไรวะ แล้วมันคืออะไรอ๋อมันอยู่อันเดียวแล้วเราไม่รู้จัก แต่ถ้ามันอยู่กันเยอะๆแล้วเราจะรู้จัก เพื่อความเกรียนเราจะโยนนี้ไปแล้วเราจะโยนนี้ไปแล้วเราจะโยนนี้ไปแล้วมันก็จะลงได้ แล้วมันก็จะไฟมันก็จะดับแล้วมันจะดับทำไมแล้วมันจะดับเพื่ออะไรแล้วมันจะดับทำไม แล้วเราก็จะเข้าไปในดินแล้วเราก็จะต่อบล็อกเหมือน Minecraft ขึ้นไปแล้วเราก็จะขึ้นไปแล้วเราก็จะขุดไป แล้วเราก็จะขุดไปแล้วเราก็จะขุดไปเราจะขุดขุดไปแล้วเราจะขุดขุดไป คลิปไรดีวะ ขึ้นเดี๋ยวขึ้นอ่ะ โอ้วิธีแห่งความรวยนี่ มันอยู่นี้มันวางบล็อกได้ไม่ใช่วะ โอ้กูนี่ บักกวก ลงถ้ำเลยดีกว่าอย่างเงี้ย คนน่าจะงง ค่ำคืนแรกมาถึงลงถ้ำ กำ อย่า อย่าให้น้ำลง แต่เมื่อกี้ผมให้น้ำลงไม่ได้เลย แล้วค่อยทุบ ตีไหเลยดีกว่า เงินเงินเงินทั้งนั้น ข้าม เด็ดไฟกูเฉยเลย แจ่มไหมล่ะ เราไม่ใส่ใจนะ แต่ตอนนี้เราจะขึ้นไปยังไง เพราะเราไม่ใช่เศรษฐีกินอยู่อย่างบ้านๆ เราไม่ใช่เศรษฐีกินอยู่อย่างราชา เราไม่ใช่เศรษฐีกินอยู่อย่างราชา สุดชาสุดกันต้องมีแต่ความพอใจเรามองตัวไว้นะคนเดเวยอารมณ์แบบไฟ อยู่ในปาร์ตี้ฮอตยังกับไฟเยอะเธอสวยเซ็กซี่ฮอตยัง ร้อนยังกับไฟเยอะเรามาเป็นผู้ชายชอบเล่นกับไฟเยอะเข้าไปเข้าไปเข้าไปเล่นกับไฟเยอะ เช้ายังวันเนี้ย ช้าจุงเบยเราตัดเลยดีกว่า แม่งคลิปไม่คืนแรกมาถึงลงถ้ำ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮดมาได้ด้วยเว้ย แจ๋วไหมล่ะเพื่อนกู เฮ้ยดาว ดาว ไอ้เหี้ยตาเดียวแมน ไม่หรอกไม่ได้แดกกูหรอก ปิดประตูนั่นเร็ว อ๋อเดี๋ยวเช้ามึงก็ไปใช่ไหมเลยตุ๊ด อ่ะมาเลยอุ้ยอุ้ยเหี้ยเหี้ย เอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยมนุษย์ตาเดียวแมน ตาเดียวแมน เจ้ามนุษย์ตาเดียวแมน ตาเดียวอย่างนี้ต้องลูกชิ้นโกเด้ง เช้าได้แล้วครับ เฮ้ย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  ทำอะไรดีวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทำแว่น ได้วะแว่นใช้